น้องๆครับไฟดูดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมากในช่วงน้ำท่วมนี้นะครับทำอย่างไรถึงจะให้น้องๆปลอดภัยจากการถูกไฟดูดวันนี้พี่ซุปมีคำแนะนำดีๆมาฝากครับในวิตามินข่าวรวมพลังเด็กไทยฝ่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ไปด้วยกันครับ น้องๆครับไฟรั่วไฟดูดเกิดขึ้นได้อย่างไรครับโดยปกติแล้วนะครับไฟฟ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากต่อเรานะครับแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรานะครับอยู่ที่บ้านของเราอยู่ที่ปลั๊กไฟอยู่ที่สวิตช์ไฟแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำท่วมเข้ามาในบ้านของเรา
น้ำมาแล้วครับนี่นะครับเอาแล้วครับ น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วนะครับ
น้ำที่ท่วมเข้ามานะครับแล้วก็มาเจอกับปลั๊กไฟที่มีกระแสไฟฟ้าตรงนี้แหละครับคือจุดที่อันตรายที่สุดเพราะว่าอะไรครับน้องฟลุทครับ
เพราะว่าจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับ
และถ้าหากว่าเราจะตรวจสอบดูว่าตรงไหนรั่วไหลบ้างล่ะครับ
เรามีเครื่องวัดแน่นอนครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามีไฟขึ้นครับ
เราเดินมาอยู่บริเวณที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะครับก็จะถูกไฟดูดครับ
กลายเป็นแบบนี้เลยครับ แบบนี้นะครับขยายใหญ่ไปเลยครับนี่เมื่อถูกไฟดูดนะครับร่างกายของเราและก็เสื้อผ้าของเรานะครับก็จะถูกเผาไหม้เลยนะครับ ครับอวัยวะภายในนะครับก็จะถูกเผาไหม้เหมือนกันนะครับเช่นไส้นะครับหรือว่าตับปอดนะครับ โดยเฉพาะหัวใจครับ กระแสไฟฟ้านะครับจะทำให้หัวใจนะครับเต้นผิดจังหวะหรือว่าหยุดเต้นไปเลยจนเราอาจเสียชีวิตได้ครับ
ไฟดูดเนี่ยเกิดขึ้นง่ายแต่ว่าป้องกันยากครับและโดยส่วนใหญ่ของคนที่ถูกไฟดูดมักจะเสียชีวิตครับเว้นเสียแต่ว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและถูกวิธีครับแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับพี่ซุปมีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวเพื่อเราปลอดภัยจากการถูกไฟดูดมาฝากครับ
วิธีแรกนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงการเดินในน้ำนะครับ
เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลไปถึงหรือเปล่านะครับเดินบนที่แห้งปลอดภัยที่สุดครับ
วิธีที่สองนะครับควรจะเดินให้ห่างแหล่งไฟฟ้าที่เราคิดว่าน่าจะมีไฟฟ้าอย่างน้อยสองเมตรนะครับ
สองเมตรมีระยะห่างขนาดไหนลองมาดูกันนะครับ
นี่ครับ
นี่คือระยะห่างสองเมตรนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามีบริเวณที่อาจจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราห่างกว่านี้ก็ดีครับสามเมตรเนี่ยโอ้โห ยิ่งปลอดภัยเลยครับ
วิธีที่สามนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเห็นคนถูกไฟดูดอยู่นะครับเราเป็นเด็กนะครับไม่ควรเข้าไปช่วยเหลือด้วยตัวเองนะครับควรจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มากกว่านะครับ
ใช่ครับเพราะถ้าหากว่าเด็กๆไปช่วยแล้วก็ไม่รู้วิธีการช่วยที่ถูกต้องเนี่ยตัวเราเองอาจจะถูกไฟดูดได้แล้วก็ตรงนี้อันตรายมากๆเลยครับ
ครับ
และวิธีสุดท้ายนะครับที่พี่ซุปอยากจะแนะนำทุกบ้านก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่น้ำท่วมเข้ามาภายในตัวบ้านของเราเราควรจะต้องสับคัทเอาท์เพื่อตัดกระแสไฟครับวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดครับ ไฟดูดเป็นเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตนะครับ
และการปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะครับจะทำให้เราทุกคนนะครับปลอดภัยจากการถูกไฟดูดมากที่สุดครับ
ถูกต้องครับ